สูงยิ่งหนาว ยิ่งดังมากศัตรูก็มากนะ ยิ่งใหญ่มากก็ยิ่งหนาวก็เหมือนกับพลเอกอะไรพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี นะปฏิวัติรัฐประหารมาอยู่ในอำนาจมาเท่าไหร่ นะ5 ปีมาอยู่ในตำแหน่งหลังจากการเลือกตั้งอีกปีกว่าเกือบ2 ปี ก็โดนขับไล่จากพวก3 นิ้ว นะนักเรียนนักศึกษาขับไล่กันนะแกก็ไม่ยอมออกครับ นะแกถามอยู่คำเดียวผมผิดอะไรมีใครซื่อสัตย์สุจริตมีใครจงรักภักดีกว่าผมไม่มีไหม นะเก่งกว่าผมก็เข้ามาแทนผมไม่ได้อยากตั้งใจจะเป็นนายกหรอกนะแต่ผมไม่ออก นะครับก็เป็นปัญหาการเมืองกันมาถึงทุกวันนี้ ถามว่าผลงานพลเอกประยุทธ์ก็มีครับเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยเรื่องบ้านเมืองสงบอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง นะแต่ความสงบนั้นมีเรื่องปากท้องนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะมานั่งด่าประยุทธ์ไม่ใช่นะ เราเป็นคนเสียภาษีเราก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นายกก็ส่วนดีก็มีบ้านเมืองสงบ เสื้อเหลืองเสื้อแดงเลิกทะเลาะกัน นะครับนะ นะครับอันนี้ก็เป็นนะแต่เรื่องธุรกิจเรื่องปากท้องอะไรต่างๆยังแย่เรื่องความเหลื่อมล้ำนะการทุจริตเนี่ยรายงานจากคณะกรรมการปปช.นะ เห็นบอกนะครับยุคนี้ครับทุจริตมากที่สุด ยุคคสช.ซึ่งประยุทธ์บอกไม่เป็นความจริง นะครับ คืออะไรก็แล้วแต่นะ absolute power absolute corruption นะอำนาจเบ็ดเสร็จ นะการคอร์รัปชันมันก็เบ็ดเสร็จ นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะยิ่งตรวจสอบยาก นะตรวจสอบไม่ได้ นะองค์กรอิสระ ง่อยเปรี้ยเสียขาหมด นะครับองค์กรอิสระมาจากใครมาจากสวมาจากประยุทธ์ นะประยุทธ์เป็นคนจิ้มมานะครับเป็นคนแต่งตั้งมาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมาจากประยุทธ์เริ่มจากประยุทธ์แล้วก็มาสว สวก็มาองค์กรอิสระเพราะฉะนั้นการตีความต่างๆนั้น นะครับมันก็ถูกตั้งคำถามว่าการตีความเหล่านี้นะ เป็นกลางหรือไม่อย่างไรซึ่ง นะมันก็ทำอะไรไม่ได้ ในเมื่อองค์กรอิสระต่างๆนั้น <coughs> เป็นผลพวงมาจากการรัฐประหาร ยึดโยงอำนาจ นะของนายกรัฐมนตรีพรรคการเมืองที่สนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็การจะล้มล้างมันก็ไม่ใช่ ก็โดนคดีมาตรา112กันทั่วหน้าเด็กอายุ16ก็โดน นะครับ นะล้อเลียนต่างๆแต่งกายอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับก็โดนคดีกันเยอะ แม่ยก น้องสายเจริญปุระก็โดน แกนนำโดนหมดโดนกันโอ้โห นะรวมๆแล้วเนี่ยทั้ง112 116อะไรต่างๆนี่จำนวนคดีนี่ น่าจะถึง200หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เยอะแยะมากมายในการที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงขึ้นในประเทศ การเรียกร้องให้นายกลาออก นะการเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจะต้องมีเด็กนักเรียนนักศึกษาติดคุกติดตารางมากมายขนาดนี้ แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็คือเขาต้องการให้มีการยกเลิกมาตรา112บางคนก็ต้องการให้ลดโทษ นะบางคนก็ต้องการให้แก้ไข นะครับนะก็เนี่ยตอนนี้นะครับก็หลายๆคนนะบางส่วนก็ต้องการยกเลิกบางส่วนก็ต้องการแก้ไข บางส่วนบอกให้ ย้ายไปอยู่ในหมวดอื่นไม่ต้องมาอยู่ในหมวดของความมั่นคงพออยู่ในหมวดของความมั่นคงแห่งรัฐปุ๊บมันก็ทำให้อะไรเป็นเครื่องมือทางการเมือง ทำให้นักการเมืองผู้มีอำนาจ นะก็สามารถเอาเรื่องมาตรา112มาใช้ในการ นะครับ เด็ดหัวดำเนินคดีกับ ฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายที่มีความเห็นต่างทางการเมืองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ฝ่ายที่เขาต้องการแก้ไขปรับปรุงมาตรา112เนี่ยเขาว่ากัน นะครับ นะส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามาตรา112เนี่ยควรจะแก้ไขในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องโทษมันหนักเกินไป15ปีน่าจะลดลงมาความเห็นส่วนตัว นะครับน่าจะลดลงมาแล้วก็โทษขั้นต่ำ3ปีนี่มันก็หนักไปน่าจะลดลงมานะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ เพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง และอย่างที่อยากให้มีการแก้ไขก็คือน่าจะมีหน่วยงานเฉพาะ ในการแจ้งความคดีเกี่ยวกับเรื่องมาตรา112นะไม่ใช่ว่าใครก็ได้ นะเสื้อเหลือง นะสลิมหรือใครแล้วแต่ นะเดินสายแจ้งความโรงพักนั้นโรงพักนี้กันทั่วประเทศผมว่าไอ้แบบนี้ ด้วยความเคารพเนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีหน่วยงานเฉพาะมีการแก้ไขกฎหมายให้หน่วยงานเฉพาะเป็นคนเริ่มต้น ไม่ใช่ให้ประชาชนใครก็ได้ น่าจะมีหน่วยงานขึ้นมานะครับทำหน้าที่ในการ ร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับมาตรา112แล้วก็ ตอนนี้ก็มีเด็กอายุ16ปีเรียกว่าเยาวชนแล้วกัน นะเยาวชนอายุ16ปียังไม่ถึงนี้ก็ถูกดำเนินคดีเหมือนกัน นะครับแล้วก็หลายๆคนก็ไม่ใช่เป็นคนพูดจา นะ หมิ่นสถาบันก็กลายเป็นตัวการร่วมเพราะตอนนี้ก็ตำรวจก็เริ่มจะมีการแจ้งความอย่างเช่นคุณทรายเงี้ย ไม่ได้ขึ้นเวทีนะตามข่าวนะจริงเท็จอย่างไรไม่ทราบ ก็กลายเป็นตัวการร่วมไป นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับว่ามันจะขยายดำเนินคดีมาตรา112มากกว่าคนพูดไปเรื่อยๆหรือเปล่า นะครับแล้วจะกลายว่าคนที่จะต้องมาติดคุกติดตารางกับมาตรา112เนี่ยเพราะการประท้วงต่อต้านรัฐบาลเนี่ยจะมีมากน้อยเพียงไรคดีเหล่านี้จะไปถึงศาลไหม นะครับเห็นมีข่าวนะครับว่า UN เนี่ยก็อยากจะไม่ให้มีการอะไรใช้มาตรา112ไม่รู้จริงหรือเท็จอย่างไรผมไม่ยืนยันนะเห็นดูข่าวในโซเชียลไม่รู้จริงหรือเท็จ เห็นดูผ่านๆนะครับไม่รู้จริงหรือเท็จ นะเรื่อง UN นะครับนะ ก็ดูนะครับว่าการใช้มาตราเหล่านี้จะเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพ ใน การแสดงความคิดเห็นของประชาชนหรือไม่เราก็ติดตามกันต่อไปนะครับนะส่วนตัวผมเนี่ยไม่มีการกระทำใดๆที่เป็นการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายสถาบันผมไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมสนับสนุนการประท้วงภายใต้รัฐธรรมนูญและภายใต้กฎหมายของประเทศไทย อะไรที่ผิดกฎหมายผมไม่สนับสนุนนะครับส่วนแกนนำนั้น ในการต่อต้านรัฐบาลหรืออะไรต่างๆนั้นถ้าเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญก็ไม่มีความผิด ถึงแม้โดนแจ้งความจับก็ไปสู้ได้ในชั้นศาลถ้าเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องห่วงครับ นะครับนะถ้ามั่นใจว่าเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องห่วงอะไร นะครับสบายใจได้นะครับ